ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะพาไปดู 5 จังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทย จะมีจังหวัดที่คุณอยู่ติดโผไหมนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ 5 สมุทรปราการ จังหวัดนี้อยู่ติดกรุงเทพเลยนะ ถึงจะดูใหญ่แต่มีพื้นที่แค่ประมาณ 1,004 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น อันดับที่ 4 สมุทรสาคร จังหวัดแห่งอาหารทะเลและโรงงานอุตสาหกรรม มีพื้นที่ประมาณ 872 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 3 นนทบุรี จังหวัดยอดฮิตสำหรับคนทำงานในกรุงเทพ มีพื้นที่แค่ 622 ตารางกิโลเมตรเองจ้า อันดับที่ 2 สมุทรสงคราม แม้จะเล็กแต่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและตลาดน้ำชื่อดัง มีพื้นที่เพียง 416 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น และอันดับ 1 กรุงเทพมหานคร ใช่แล้ว เมืองหลวงของไทยเรานี่แหละ แม้จะดูวุ่นวายและหนาแน่น แต่มีพื้นที่เพียง 1,568 ตารางกิโลเมตร เล็กที่สุดในประเทศ เห็นแบบนี้แล้ว บางจังหวัดถึงจะเล็ก แต่คุณภาพแน่นนะบอกเลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วคอมเมนต์จังหวัดที่คุณอยู่ไว้ด้วยนะ